สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี สปอยก่อนเตะและนักลงทุนทุกท่านเลยนะฮะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมจอห์นนะฮะสองทีมที่ให้เลือกทำเงินไปเมื่อวานนะฮะก็เป็นไปตามคาดเลยนะ ก็ยินดีกับสมาชิกทุกท่านเลยนะ เรียกได้ว่ารับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยนะฮะ แล้ววันนี้จอห์นก็นำทัศนฟุตบอลดีๆครับประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะวันเดย์ในคืนนี้นะฮะก็จะเป็นตัวเลือกให้กับเพื่อนๆได้สดชื่นกันประจำเช่นเคยนะฮะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับจอและทีมงานด้วยนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้แนวทางมากกว่าเดิมนะฮะและอยากมีกลุ่มสังคมไว้แลกเปลี่ยนทัศนะแนวทางนะฮะสามารถแอดไลน์หรือคลิกลิงก์สีฟ้าทักเข้ามาได้เลยนะฮะที่สำคัญเข้ากลุ่มฟรีครับผมสำหรับโปรแกรมวันนี้นะฮะขอเปลี่ยนแนวไปลุ้นบอลรองกันบ้างดีกว่าครับเริ่มที่คู่แรกนะฮะไปดูกันที่ลีกเดอฝรั่งเศสนะหรือว่าฝรั่งเศสดิวิชั่นสองนั่นเองนะฮะในเวลาตีสองสี่สิบห้าคู่ระหว่างเม็ตซ์ครับทีมอันดับที่สี่จะเปิดบ้านพบกับกองอันดับที่แปดนะต้องบอกว่าแมตช์ทีมที่เคยอยู่ดิวิชั่นหนึ่งนะฮะแล้วก็ล่วงลงมาตอนนี้กำลังทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะที่จะกลับขึ้นไปดิวิชั่นหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งเกมล่าสุดครับพวกเขาบุกไปเอาชนะทางด้านของอาเมียงสองประตูต่อศูนย์นะก่อนที่จะดวรูเดสนะบุกมาแบ่งแต้มด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะถ้าเรามองในภาพรวมในลีกของพวกเขาแล้วนะก็ต้องบอกว่าแมตช์ยังไม่แพ้ใครเลยนะติดต่อกันเก้าเกมนะฮะส่วนทางด้านของผู้มาเยือนนะผลงานที่ผ่านมาอาจจะไม่สวยหรูเท่าไหร่นะฮะก็เน้นไปทางเสมอมากกว่านะแต่ก็อาจจะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะสำหรับทางผู้มาเยือนนะซึ่งผลงานล่าสุดของพวกเขาในบ้านเองนะฮะก็เอาชนะทางด้านของบาสเตียมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะฮะส่วนทริปเยือนวันนี้ครับต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันนะที่จะบุกมาเก็บสามแต้มกลับบ้านของแมตช์ที่กำลังมั่นใจตอนนี้นะฮะแล้วก็มองว่าแรงจูงใจของชลาโบโลนี่นะครับผมที่กำลังจะพาทีมกลับขึ้นไปอย่างลีกสูงสุดนะครับผมน่าจะมีมากกว่านะครับผมเชื่อว่าวันนี้แมตช์น่าจะเบียดเอาชนะได้ส่วนคู่ที่สองนะในเวลาสี่ทุ่มไปดูลีกโรมาเนียดิวิชั่นหนึ่งแล้วกันนะฮะระหว่างเซฟซี่อันดับที่เจ็ดนะฮะเล่นในบ้านพบกับซินเดียทาโกวิสเต้อันดับที่สิบเอ็ดนะต้องบอกว่าเจ้าบ้านตั้งแต่จบฟุตบอลโลกไปนะฮะออกสตาร์ทในลีกเริ่มต้นมาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะซึ่งพวกเขาก็โดนราปิดบูคาเรสนะอัดเละสามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะฮะอีกทั้งเกมล่าสุดก็โดนดาเซียมิโอวินี่นะครับผมทีมท้ายตารางนะก็ขอแบ่งแต้มอีกนะทั้งทั้งที่ขึ้นนำไปก่อนด้วยนะฮะซึ่งส่วนทางกับผู้มาเยือนครับที่ออกสตาร์ทด้วยการเสมอหนึ่งเกมนะกับอาร์เจ็ดนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะแล้วก็ชนะไปสองเกมล่าสุดนะชนะทางด้านของปิโตลุนนะฮะหนึ่งประตูต่อสองแล้วก็ชนะ ยู ที อี แอร์ลัดนะฮะสองประตูต่อหนึ่งเรียกได้ว่าแอร์ตันเพเทียนะครับผมเตรียมความพร้อมมาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะและเกมเยือนคราวนี้นะอาจจะคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะที่กำลังมั่นใจตอนนี้แล้วก็มองว่าอาจจะไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันนะที่จะเอาชนะและเก็บสามแต้มกลับบ้านได้นะเพราะว่าพวกเขาก็ไม่เคยชนะเชฟซี่ได้เลยนะครับผมจากห้าเกมหลังสุดที่เคยเจอกันมานะแต่ก็สามารถมีสกอร์ได้แทบทุกนัดนะฮะมีลุ้นได้อยู่นะดังนั้นคู่นี้ขอเชียร์บอลรองอย่างซินเดียดีกว่าครับที่ไม่ต้องแบกอะไรนะเชื่อว่าพวกเขาจะยันเสมอได้อย่างแน่นอนครับสรุปสองทีมวันนี้ที่น่าจะพาเพื่อนๆเข้าวินได้นะตัวแรกต่อไปที่แมตช์ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะส่วนคู่ที่สองครับลองซินเดียทาโกวิเต้ที่ ศูนย์ จุดเจ็ดห้า สำหรับคลิปนี้ขอทุกคนโชคดีครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะและหากต้องการรับทัศนะเพิ่มเติมสามารถติดตามไลฟ์สดทุกวันได้ที่ช่อง TikTok สปอยก่อนเตะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ